จริงเป็นอะไรที่ผมได้มีโอกาสไป เล่นละครเวทีเรื่องหนึ่ง ซึ่งหลาย ๆ คนตอนนั้นก็ได้เข้าไปดู แล้วก็เป็น เป็นละครเวทีเรื่องนึงที่ intense มาก คนดูนี่คือแบบว่า ตอนช่วงเบรกคือแบบว่าผมเห็นใน Twitter บอก หายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะ หนูขอออกไปเข้าน้ำได้ไหมคะไม่ไหวแล้ว มันเป็นละครเรื่องหนึ่งที่ intense มาก แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันก็ได้สอนอะไรหลาย ๆ อย่างเราครับผม แล้วก็ เอาเรื่องจากใน ตอนนี้เราเป็นตัวละครชื่อแดนในเรื่อง ถ้าใครได้ดูเรื่องชื่อ Closer ครับผม เอามาแต่งเป็นเพลงชื่อ Stranger เพราะว่าผมรู้สึกว่า even we are closer แค่ไหนก็ตาม เราก็ยังเป็น stranger ต่อหน้ากันเสมอ ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตามอะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้หมายความว่า ต่อให้เขาเป็นคนแปลกหน้า มันไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่รู้จักเขา ไม่ได้รักเขา ไม่ได้แบบ รู้สึกอยากจะเก็บเขาไว้ในความทรงจำ ก็เลยเกิดเป็นเพลงชื่อ Stranger ขึ้นมาครับผม บรรยากาศดูมาคูขึ้น ทุกคนเริ่มเงียบ ขอบคุณครับพี่เนอร์ เสียงตบมือของอ๋อครับผม